สวัสดีครับทุกคนครับ ในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาลองตั้งข้อสังเกตจุดเล็กๆ น้อยๆ บน Excel ทุกคนครับ โดยปกติแล้วเวลาที่เราทำงานบน Excel ข้อมูลของเราต้องมาก่อนใช่ไหม แล้วที่เหลือสูตรคำนวณต่างๆ ก็จะมาทีหลังใช่ไหมครับทุกคนครับ แต่ทุกคนลองตั้งข้อสังเกตดูไหมครับว่าทำไมแท็บเครื่องมือด้านบนเนี่ย Formula มาก่อน Data มาทีหลังล่ะครับทุกคนครับ ทั้งๆที่ถ้าเกิดว่าเรามองในมุมการทำงาน Data น่าจะมาก่อนแล้ว Formula น่าจะอยู่ทีหลังทุกคนครับ นั่นเป็นเพราะว่าในโลกของ Excel เขาไม่ได้มองว่า Data มาก่อน Formula มาทีหลังครับ แต่เขามองว่า Formula เน้นการใช้สมองซีกซ้าย การคิดคำนวณเป็น step by step แต่ในส่วน Data เขาจะมองถึงการใช้สมองซีกขวาเป็นหลัก นั่นก็คือไม่ต้องคิดเยอะมองเห็นเป็นภาพ เช่นยกตัวอย่างเหล่านี้ทุกคนครับ และเดี๋ยวผมจะลองสาธิตให้ทุกคนเห็นที่ไปที่มาครับ สังเกตไหมครับ Data เนี่ยเน้นการใช้สมองซีกขวาหมายถึงอะไรครับ หมายถึงว่าเมาส์ผมอยู่ที่ช่องไหนก็ได้ขอแค่คลุกวงในเข้าไปทุกคน แล้วผมลองไปคลิกที่ปุ่มนี้ดูก็ได้เห็นไหม Remove Duplicate ไม่ต้องคิดเยอะคลิกลงไป แล้วก็ตอบโอเคได้เลยทุกคนเห็นไหมครับ จบข่าว เช่นเดียวกันถ้าเกิดว่าผมจะใช้คำสั่งฟิลเตอร์ผมจะคลิกลงไปที่ช่องไหนก็ได้ ขอแค่คลุกวงใน และผมจิ้มไปที่ฟิลเตอร์ทุกคนเห็นไหมหัวตารางก็จะมีตัวกรองเกิดขึ้นมาให้เราอัตโนมัติเลยครับ เช่นเดียวกันผมคลิกไปที่ช่องไหนก็ได้ ขอแค่คลุกวงใน ผมก็คลิกไปที่ฟิลเตอร์ได้เลย ผมอาจจะเลือกทั้งดุ้นแบบนี้ก็ได้ แล้วฟิลเตอร์ลงไปทุกคนเห็นไหมครับ ผมอยากจะยกเลิก ผมก็กดฟิลเตอร์ออกไป เช่นเดียวกันถ้าผมจะใช้คำสั่ง sort ผมก็คลุกวงในช่องใดช่องหนึ่งก่อนก็ได้ แล้ว A to Z Z to A A to Z Z to A ง่ายๆ เร็วๆ ด่วนๆ ไม่ต้องคิดเยอะ แต่ถ้าเกิดว่าผมต้องการคำนวณหรือว่าหาผลรวม ทุกคนตั้งข้อสังเกตไหมครับ ถ้าผมเลือกคอลัมน์ B แบบนี้ และผมจิ้มไปที่ Formula แล้วจิ้มไปที่ Auto Sum ทุกคน 1 2 3 เห็นอะไรบางอย่างไหมครับ ต้องมีขั้นมีตอนทุกคนครับ ผมจะคลิกช่องนี้ได้ไหมดูซิ Auto Sum มั่วแล้วทุกคนครับ ถ้ามั่วแล้วก็ต้อง Escape นั่นก็เลยเป็นที่มาของสมองซีกซ้ายก็คือต้องมี step ทุกคนครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าผมจะหาผลรวม step แรก ผมต้องหาช่องว่างๆก่อน อย่างเช่นด้านล่างตรงนี้ก็ได้ แล้วผมคลิกลงไปที่ Auto Sum ทุกคนครับ แล้วค่อย Enter นี่คือจุดเล็กๆ น้อยๆ นี่คือการตั้งข้อสังเกตเล็กๆ น้อยๆ แต่มีผลระยะยาวทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับผม